สวัสดีครับวันนี้ผมก็มา รังวัดที่ดินนะครับวันนี้ผมจะพามาวิธีการรังวัดที่ดินนะครับว่า ว่าเขามีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็กำลังทำการปักหาแนวหมุดนะครับ ก็จุดจอกแล้วก็ปักหาแนวหมุดผมพาดูให้
โอ้ยเต็มอยู่นี่จักเป็นผู้ไหนเป็นผู้ไหนบ่รู้จักคนดอก เออเดี๋ยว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 ต่างเชือกเป็นล้ออยู่นี่
เป็นยี่สิบเป็นร้อยนี่นี่
หาแนว หาแนวจำปักหมุด <laughs> หาแนวไปเรื่อยๆ ครับตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการวัดอ่า อ่า ที่ติดกับข้างเคียงนะครับที่สร้างอ่า ที่ได้รังวัดไปแล้วเรียบร้อยก็คือตรงที่เป็นสร้างบ้านนะครับเป็นตรงที่กำแพงนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกันเขาก็จะวัดนะครับวัดแล้วก็ดูพิกัดจากดาวเทียมนะครับก็ดูว่าที่ของเรามีความกว้างความยาวเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือวันนี้ก็จะยากหน่อยนะครับการหา หาการแบ่งการแบ่งรังวัดที่ดินนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า หมุดเสาโฉนดหายนะครับตอนนี้ก็ต้องทำการวัดใหม่หมดเลยทุกแปลงนะครับ เพื่อจะได้แบบว่าเออ แบ่งได้ถูกต้องนะครับ ตามพิกัดนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังทำการแบ่งล็อกนะครับก็โดยดูจากหมุดของกำแพงของที่ข้างเคียงนะครับจนถึงกำแพงอีกฝั่งหนึ่ง นะครับสองสองสองฝั่งครับแล้วก็ทำการแบ่งล็อกออกมาครับมันก็จะมีพิกัดของดาวเทียมบอกไว้อยู่ว่ามีจะมีแต่ละที่มีความกว้างความยาวของที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าหมุด โฉนดมันหายทั้งหมดนะครับก็ก็จะต้องเสียเวลาค่อนข้างนานหน่อยวันนี้ในการที่ทำการหา หาหาเขตแต่ละที่เพื่อทำการปักหมุดใหม่ทั้งหมดนะครับวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับเป็นหนังสืออของสำนักงานที่ดินนะครับให้เรามาทำการชี้แนวเขตนะครับอันนี้ถ้าเผื่อมีหนังสือนี้ลงไปก็เพื่อรักษาสิทธิของเราเพื่อนๆก็ควรที่จะ มาทำการชี้แนวชี้แนวเขตของตัวเองนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อไม่มาก็จะถือว่าในถ้าเผื่อหลังจากเขาทำการรังวัดเขตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะถือว่าเรายอมรับไปเลยนะครับโดยมีระยะเวลาของการปักเขตปักเขตหรือการรังวัดที่ดินนั้นๆน่ะคือสามสิบวันในสามสิบวันถ้าเผื่อเราไม่มีการแย้งหรือโต้แย้งอะไรขึ้นมาปุ๊บก็ถือว่ายอมรับนะครับตรงนั้นแล้วก็ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าเราเกิดว่าเรามาวัดแล้วที่เราไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องทำการแย้งทีหลังแต่ว่าก็จะอาจถึงบางทีก็อาจจะเกิดข้อพิพาทหรือว่าการฟ้องร้องกันขึ้นมานะครับ ตอนนี้นะครับก็หลังจากที่ทำการวัด นะครับ วัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะถึงขั้นตอนวิธีการปักหมุดนะครับ เจ้าที่ที่ดินเขาก็จะเอาหมุดนะครับหมุดปูนนะครับเป็นแท่งปูน ทำการใส่ตรงจุดที่เขาได้ทำการวัดเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงที่ปักหมุดแล้วก็ดูว่ารูปหมุดของหมุดที่ดินมันเป็นยังไงนะครับ
หาศูนย์กับหาหนึ่งได้ของแม่
อันนี้ อันนี้ก็เป็นหมุดของหมุดนะครับ ที่เขาทำปังปักหลักเขตแดนที่ดินนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้จะมีเลขที่โฉนดครับแปดศูนย์ห้าหนึ่ง มีตัวอย่างครับ
เออเดี๋ยวสิถ่ายรูปไว้ก่อนนี่
อันนี้หลักโฉนดเดิมนะครับ อันนี้
ตับนั่นหลักหนึ่งผมเปิดไว้ให้เราเด้ออยู่ข้างกำแพงเขานั่นละ
เห็นไหมครับ หลักโฉนดเดิม หลักโฉนดเดิมนะครับ อันนี้
ตะเพแดงๆ
อันนี้คือหมุด หมุดปักที่ดินของผมนะครับ อันนี้หลังจากผมรอมาครับ อันนี้ ก็วัดจาก เสาต้นนี้นะครับนี่ ที่ข้างเคียงนะครับวัดจากที่ข้างเคียงตรงนี้ นี่ฮะวัดจากที่ข้างเคียงก็คือวัดจากเสาเขานะครับ ยาว ก็ได้ความกว้างมาเก้าเมตรเก้าสิบนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จบเกี่ยวกับเรื่องการรังการสอบเขตนะครับ หรือว่ารังวัดเขตที่ดินนะครับสำหรับคนที่มีที่ดินนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็ไม่มีการสอบเขตหรือรังวัดที่ดินไว้นะครับ ก็จะต้องทำการรังวัดที่ดินนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนวิธีการทำงานของการรังวัดที่ดินนะครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนก็บางคนอาจจะรู้แล้ว หรือว่าอาจจะยังไม่รู้ก็ผมก็ได้เอาคลิปมาเป็นประสบการณ์นะครับ ในการรังวัดที่ดินให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับ ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบ การ พาชมเกี่ยวกับการรังวัดที่ดินของที่ดินนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ